ในครั้งดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยไม่สามารถทำได้แต่เพียงมาสัญญากับประชาชนเพียงแค่เลือกตั้งไม่กี่วันเนี่ยผมมองว่ามันเป็นข้อแก้ตัวครั้งเมื่อคุณมีอำนาจทางการเมืองมีอำนาจทางการบริหารแต่คุณกลับไม่ทำสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้ท้องถิ่นเนี่ยมีการพัฒนาจริงๆเล็งเห็นปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนจริงๆ คนที่นั่งอยู่ข้างบนน่ะเขาไม่มีทางรู้หรอกว่าคนที่อยู่ข้างล่างที่เป็นท้องถิ่นจริงๆเลยเนี่ยเขาอยากได้อะไรต้องการอะไรต้องการทรัพยากรตรงไหนบ้างท้องถิ่นอยากจะพัฒนาการท่องเที่ยวแต่บางทีบางครั้งก็ยังไปขัดต่อว่าเออเรามีกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วนะท้องถิ่นไม่ต้องทำหรอกท้องถิ่นอยากพัฒนาในอะไรหลายๆด้านแต่ก็ยังติดว่าเออมีกระทรวงนั้นแล้วมีกระทรวงนี้แล้วเดี๋ยวกระทรวงเขาเข้ามาทำเองแต่เราลืมไปหรือเปล่าว่าไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนในท้องถิ่นของเราเอง เราลืมคำนึงไปว่าเรานำเสนอไปแล้วเนี่ยประชาชนก็อยากได้ในสิ่งที่เรานำเสนอออกมาแต่กลับย้อนแย้งในทางปฏิบัติไม่สามารถทำได้จริงแต่พอทำไม่ได้จริงแล้วประชาชนมีสิทธิ์ทำอะไรบ้างก็ต้องรอรอจนเขาหมดวาระพื้นที่ฉะเชิงเทราผมเนี่ยมีโอกาสเรียนรู้การทำงานกับนักการเมืองในท้องที่เลยก็เป็นบางพื้นที่ที่ยอมรับเด็กยอมรับฟังเขาจะได้รู้ว่าเด็กคิดอะไรที่ต้องพัฒนาในจุดๆนั้นท้องถิ่นพัฒนาไปได้จริงๆนะครับมากกว่าฟังแค่คนบางกลุ่มก็อยากให้ท้องถิ่นเปิดโอกาสและเปิดใจฟังเด็กและเยาวชนบ้าง ท้องถิ่นเป็นรากฐานของประชาธิปไตยถ้าเกิดเราไปโฟกัสระดับชาติถามว่ามีความสำคัญไหมระดับชาติเหมือนว่าตอนนี้กำลังโฟกัสที่บุคคลต้องการให้บุคคลนี้ออกไปจาก กระบวนการบริหารแต่ตอนนี้เรากำลังมองท้องถิ่นเนี่ยอีกแค่ไม่กี่วันเองอะวันที่ยี่สิบธันวาคมนี้ก็จะมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยครับการเลือกผู้นำเข้าไปทำงานเนี่ยมันถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่ามันเป็นการเลือกตั้งในหลายทั่วประเทศเลยแล้วก็จะอยู่กับเราไปอีกนานถ้าเกิดเราเลือกแล้วเราเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเราลองมาเปลี่ยนแปลงส่วนระดับล่างก่อนพอระดับล่างเราเข้มแข็งผนึกกำลังนะครับขึ้นสู่ระดับชาติเมื่อเราเข้มแข็งในท้องถิ่นแล้วระดับชาติไม่ต้องกลัวครับมันจะมีความมั่นคงและมีเสถียรภาพในการบริหารแน่นอน